ไร้สาระ ไปกินไอ
สามบทเรียนชีวิตจากวิกฤต Covid สิบเก้า ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอาจารย์วีนะครับวันนี้เรา ก็จะมาพูดกันด้วยเรื่องของสามบทเรียนชีวิตนะครับที่เราได้ เรียนรู้จากภาวะวิกฤต Covid สิบเก้า ที่ ประเทศของเราก็ถือว่าเพิ่งจะ ผ่านพ้นในช่วงแรกระลอกแรกของการระบาด ไปนะครับจนปัจจุบันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ สามารถที่จะควบคุมได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผู้ป่วยก็ลดลงภายในประเทศก็น่าจะ น่าจะไม่มีแล้วล่ะนะครับ ก็ต้องมาคอยเฝ้าระวังกับผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศเดินทางมาจากต่างประเทศ นะครับ ชีวิต ของพวกเราก็เริ่มจะกลับมาใช้ชีวิตตามวิถีชีวิต แบบเดิมได้ มากขึ้นนะครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีบางอย่างก็อาจจะต้อง เปลี่ยนไปนะครับเรื่องเพื่อเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของสวัสดิภาพทั้งของตัวเราเองแล้วก็ คนอื่นๆในสังคมนะครับ บทเรียนสามบทเรียนชีวิตที่ได้จากภาวะวิกฤต Covid สิบเก้า นะครับแล้วก็สรุปประมวลมาในสามมิติด้วยกันนะครับ บทเรียนที่หนึ่งนะครับ ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อาจจะ ไม่ใช่เงินก็ได้นะครับเพราะว่า ในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นมาเนี่ย บางครั้งเราอาจจะมีเงินอยู่ในมือก็จริงนะครับแต่สิ่งที่ จำเป็นเราอาจจะไม่สามารถจะหาซื้อได้ด้วยเงินก็ได้นะครับในช่วงแรกๆเรายังจำกันได้นะครับที่เริ่มมีปัญหาการพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับเจลแอลกอฮอล์ก็ ขาดตลาดหาซื้อไม่ได้หน้ากากอนามัยก็ขาดตลาดหาซื้อไม่ได้ สิ่งที่จะเอามาป้องกันชีวิตเราเองนะครับดูแลชีวิตเราก็หาซื้อไม่ได้ทั้งๆที่เรามีเงินนะครับ ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ อะไรมีข่าวว่ามีฟ้าทะลายโจรนะครับสมุนไพร ไทยที่มีฤทธิ์ในการต้านไวรัสฆ่าไวรัส โควิด สิบเก้า ก็ขาดตลาดหาซื้อไม่ได้เหมือนกันนะมีเงินก็ซื้อไม่ได้มันทำให้เราเห็นว่าในภาวะวิกฤตแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเงิน อาจจะ ไม่สามารถจะช่วยอะไรเราได้ก็ได้ถ้าหากว่าเราไม่เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ บทเรียนที่สองนะครับ เรื่องของการเรียนรู้นะครับ ว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ ที่สุดนะครับและก็ควรจะปลูกฝังให้ ลูกหลานหรือเยาวชนคนไทยทุกๆคนเรียนรู้ก็คือการเรียนรู้ที่จะปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆหรือว่าเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วจนทำให้ต้องมีการ ปิดเมืองปิดประเทศนะครับ ก็หลายๆอาชีพหลายๆคนที่ทำงานก็ต้องหยุดงานบางคนก็อาจจะต้องออกจากงานเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ อยู่ในภาวะที่ คนส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่สามารถจะไปทำงานได้ แต่ในท่ามกลางวิกฤตก็ยังมีอาชีพบางอาชีพที่สามารถทำงานแล้วก็เติบโตได้อย่างเช่นการขับ Grab นะครับขับ Food Delivery การบริการ Delivery ในการส่งอาหารส่งของอะไรนี้ก็เป็นอาชีพที่เติบโตขึ้นมานะครับหลายๆคนที่ ไม่เคยทำอาชีพนี้ไม่เคยมองอาชีพนี้ก็ต้องปรับตัวไปทำเพื่อที่จะ หารายได้หาอาชีพครับหรือว่าบางคนอาจจะมา ขายของออนไลน์นะครับเกษตรกรไทยนี่ นะครับจากที่ไม่เคยรู้จักเครื่องมือออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์ไม่เคยใช้ Facebook ไลน์ หรือว่าแพลตฟอร์มอะไรต่างๆในการขายของพืชผลทางการเกษตรก็หันมาใช้ปรับตัวมาใช้แพลตฟอร์มใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะ ขายของนะครับแล้วก็ปรับตัวเอาตัวรอดในภาวะวิกฤตกันมากขึ้นนะครับ บทเรียนที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของความมั่นคง ในชีวิตครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ สร้างความมั่นคงในชีวิตให้เราได้ดีที่สุดในภาวะวิกฤตคือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร นะครับเมื่อเกิดภาวะวิกฤต คราวนี้ขึ้นมาแล้วเราจะเห็นได้ว่า ร้านรวงร้านอาหารก็ปิดนะครับตลงตลาดก็ปิดนะครับทำให้วิถีชีวิตเรา ยากลำบากมากนะครับเมื่อถูกสั่งล็อกดาวน์ว่า ไม่ให้ออกจากบ้านนะไม่ให้ไปไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าชีวิตคนเมืองเนี่ยเราจะเห็นว่าชีวิตคนเมืองเนี่ยจะใช้ชีวิตลำบากมากเพราะว่าอยู่แบบต้องซื้อกินทุกอย่างต้องซื้อใช้ทุกอย่างผิดกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่นอกเขตเมืองอยู่ชนบทเนี่ยจะ แทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤต คราวนี้เลยครับมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอยู่ จังหวัดน่านนะครับก็ปกติก็เป็นไกด์นี่แหละครับไกด์ต่างประเทศด้วย ไปประเทศแถบยุโรปเกิดภาวะวิกฤตขึ้นมาปุ๊บก็ กลับมาเมืองไทยกลับมากลับมาบ้านมาอยู่บ้านก็ คุยกันเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเหมือน อยู่ที่บ้านเขาเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับที่บ้านก็แม่มีอาชีพขายของขายน้ำพริกก็ขาย มีในสวนมีมะนาวมีผลไม้ ก็ขาย ผักผลไม้ ผลิตผลทางการเกษตรที่มีอยู่ในสวนในไร่นะครับก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อ ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้นะครับ ก็มีความมั่นคงต่อให้ตลาดปิดแต่ก็มีผักมี ผลไม้มีอาหารกินอยู่ที่บ้านครับซึ่งมันทำให้เราเห็นว่า จริงๆแล้วความมั่นคงที่สุดของชีวิตเรานะครับมันก็อาจจะเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับตัวเอง นะครับก็เลยสรุปมาเป็นสามประเด็นสามบทเรียนที่ เป็น บทเรียน ชีวิตในภาวะวิกฤต Covid สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับก็หวังว่า เรา คงจะไม่ต้องเผชิญกับ ระลอกสองนะครับที่ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ เราช่วยกันดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับป้องกันคนรอบข้างให้ อยู่ในภาวะที่ไม่สุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับพยายามสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองให้ดีนะครับทั้งภูมิคุ้มกันทางร่างกายภูมิคุ้มกันทางชีวิต แล้วก็ สร้างความมั่นคงให้กับ ชีวิตของตัวเองถ้าหากว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรมาหลังจากนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนผ่านมันไปได้นะครับขอให้มีความสุขครับ